สวยจังเลย ดอกอะไรเนี่ย เหมือนดอกสีตรังที่บ้านเราเพียงแต่ว่านี่เป็นสีขาว สวยนะเนี่ย สวยดี มองมาแต่ไกลนึกว่าเห็ดค่ะ <laughs> พอเดินมาดูแล้วเป็นดอกไม้ ไม่ได้กล่าวสวัสดีนะคะเมื่อกี้เพราะว่าเสียงนกร้องเพราะดี จะพาเดินไปดู จะพาเดินไปดูผักชีล้อม แล้วก็ตรงที่เห็ดโมเรลนะคะ และถั่วหวาน ถ้าหากยกให้สูงขึ้น มันจะเห็นบ้านคนเนี่ยสิคะ กลัวจะติดลิขสิทธิ์ โอ้โห ต้นที่ว่าดอกขาวๆนะคะ ต้นที่ว่าดอกขาวๆ ตอนนี้ดอกร่วงแล้ว เป็นแบบนี้ มีผลด้วยนะ ไม่กล้าให้เห็นบ้าน โอ้ <laughs> ผักชีล้อม ก็ยังมีอยู่ ยังไม่ตาย เนี่ยค่ะ เข้ามาตัดเป็นพุ่ม อ๋อ มีต้น มีเม็ดด้วย เนี่ยค่ะ แล้วรู้สึกมีใบอ่อนๆด้วยนะ มีใบอ่อนๆ คราวนี้ก็จะพาไปดูถั่วหวาน ยอดถั่วหวานค่ะ เจ้านกโรบิน โรบิน โรบินหากินไส้เดือน เมเปิ้ลตอนนี้ก็มีลูกแล้วเห็นไหมคะ ลูกร่วงอยู่ตรงนั้น โอ้ถั่วหวานออกดอก นี่ มาครั้งนี้ไม่ได้มาประมาณ3 อาทิตย์ 3 หรือ 4 อาทิตย์อะถั่วหวานออกดอกแล้ว สวยเลยยาวเฟ้ยมาถึงตรงนี้ บางทีพรุ่งนี้อาจจะมาเก็บยอด เนี่ยค่ะ ขนาดเนี้ยอร่อย เนี่ย อร่อย อุ้ยดอกเยอะนะ อุ้ยดอกเยอะดูที่ช่อตุมๆ นี่ถ้าเก็บนะคะได้ 2-3 กำเลยนะ หมายถึงเก็บยอดนะคะ สวยจังเลย ถั่วหวาน เนี่ยค่ะ แต่ที่ไม่อยากจะเก็บเห็นไหมคะเนี่ยยังมีช่อดอก ชอบดูดอก ถึงไม่เก็บนะคะ เก็บผักอื่นกิน ปล่อยไว้ให้เขามีดอกมันสวยดี ดูดอกดกนะ อุ้ยดู สวยจังเลย ปีนี้ถั่วหวานออกดอกดกมาก ดอกเยอะมาก หรือมันอาจจะเป็นเพราะปีที่แล้วเดือนนี้ไม่ได้มา มาก็ช่วงที่ถั่วหวานมีฝักแล้ว นี่ หวานอร่อยนะเนี่ย แต่มีช่อดอก เสียงลูนค่ะ โอ้โห ไม่ใช่น้อยๆ เสียงลูนค่ะ เสียงลูน ส่วนอันนี้ก็คือ ผักชีล้อมพันด่างไงคะ เนี่ยเป็นผักชีล้อมพันด่าง กลิ่นเดียวกันกับผักชีล้อมเลย ใบก็เหมือนกัน ก้านก็เหมือนกัน เพียงแต่ว่า ใบด่างค่ะ นะให้ดูผักชีล้อมตรงนั้น เป็นผักชีล้อมจริงๆนะคะ เดี๋ยวค่อยแวะไปดู เดี๋ยวค่อยแวะไปดู นึกไม่ออก ผักชีล้อมตรงที่ อันนี้ไม่ใช่สตรอเบอรี่ป่านะ เป็นอินเดียนสตรอเบอรี่ที่มีรสจืดค่ะ สวยจังเลย เยอะด้วย <laughs> เยอะจริงๆ เยอะมาก โอ้โห ถ้าหากมาอีกอาทิตย์หน้า ก็เหมือนเดิมนะคะ ดอกเก่าร่วง แล้วดอกใหม่บาน ไม่ใช่น้อยๆนะเนี่ย แต่น่าจะเก็บยอด อยากเก็บยอด แต่ว่าเก็บไม่ลงเพราะมันจะมีช่อดอกเนี่ย ช่อดอกแบบเนี้ย เนี่ยยังเลื้อยต่อมานะยังเลื้อยต่อไปอีก ส่วนอันนี้ก็เป็นเฟิร์นนะ ก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นเฟิร์นกินได้หรือเปล่า เนี่ยถั่วหวานเลื้อยมาตรงนี้ไม่ได้เลื้อยค่ะเม็ดกระเด็นมาเนี่ยเห็นไหมมาเกิดอยู่ตรงนี้อีกละ ปีหน้าก็คงโต เนี่ยค่ะอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง ดีจัง งามด้วยนะ ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะไว้พบกันใหม่ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณจริงๆให้ดูเสียงลูนโหยหวน ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งไว้พบกันใหม่นะคะ ยังไงก็ขอฝากช่องนี้ด้วยสวัสดีค่ะ